สวัสดีค่ะ มหาพีระมิดและมหาสฟิงซ์ที่เมืองกีซาของอียิปต์นั้น ถือเป็นสิ่งก่อสร้างที่เป็นปริศนามากที่สุดสิ่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ จนทำให้มีการศึกษาวิจัยเพื่อเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่กันอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะคะ ดังนั้นในวันนี้แคทจะมาเล่าเรื่องราว ความลึกลับ และอัปเดตข้อมูลใหม่ๆที่น่าสนใจ เกี่ยวกับมหาพีระมิดและมหาสฟิงซ์ที่ยิ่งใหญ่ของอียิปต์ให้ฟังกัน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มหาพีระมิดแห่งกีซาในอียิปต์นั้นมีพีระมิดอยู่หลายแห่งด้วยกันนะคะ แต่ที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงจนกลายเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ก็คือมหาพีระมิดที่ตั้งอยู่บนที่ราบสูงกีซา เนื่องจากเป็นพีระมิดที่ใหญ่ที่สุด คือสูงมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตร อีกทั้งยังมีสภาพที่ดี รวมถึงยังมีสิ่งก่อสร้างโดยรอบที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นมหาสฟิงซ์ พีระมิดรองของฟาโรห์อีกสองพระองค์ และพีระมิดขนาดเล็กของพระราชินี และเจ้าหญิงอีกสามพระองค์ค่ะเชื่อกันว่ามหาพีระมิดนั้นมีอายุมากกว่า สี่พัน ปี ถูกสร้างขึ้นก่อนสิ่งก่อสร้างอื่นๆในที่ราบสูงกีซา โดยฟาโรห์คูฟู หรือคีออปส์ ฟาโรห์องค์ที่สองของราชวงศ์ที่สี่แห่งอียิปต์โบราณ ที่ครองราชย์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนคริสตกาล โดยพระองค์โปรดให้สร้างมหาพีระมิดนี้ไว้ใช้เป็นสุสานในการรักษาพระศพของพระองค์เอง เพื่อรอการกลับมาคืนชีพตามความเชื่อของชาวอียิปต์ในยุคนั้น และใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ ปี การก่อสร้างจึงแล้วเสร็จ ทำให้มหาพีระมิดนี้มีชื่อจริงว่าพีระมิดคูฟู หรือพีระมิดคีออปส์ทั้งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นสุสานแล้ว นักอียิปต์วิทยายังกล่าวกันว่า พีระมิดนั้นมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความมั่งคั่ง และอำนาจของฟาโรห์ อีกทั้งยังถูกออกแบบให้มีความคงทนถาวร เสมือนเป็นราชานุสาวรีย์ที่ช่วยรักษาตัวตนของฟาโรห์ให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ ความเข้าใจผิดและความลับของมหาพีระมิดความลึกลับน่าค้นหาของมหาพีระมิดแห่งนี้มีมากมายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการก่อสร้างตัวพีระมิด วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของมัน และการพยายามทำความเข้าใจกับโครงสร้างและแผนผังภายใน ซึ่งแม้กระทั่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังมีการค้นพบข้อมูลใหม่ เช่น ห้องและทางเดินใหม่ภายในพีระมิดอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ ประเด็นแรกที่เป็นเรื่องถกเถียงกันมากที่สุดเกี่ยวกับมหาพีระมิดก็คือมันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร โดยความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อย ก็คือหลายคนมักเข้าใจว่ามันถูกสร้างด้วยแรงงานทาส ทั้งที่จริงๆแล้ว งานก่อสร้างพีระมิดนั้นทำโดยแรงงานที่มีทักษะสูง ซึ่งถูกว่าจ้างให้มาทำงานโดยตรง และได้รับการดูแลอย่างเป็นระบบ เช่น ทำงานเป็นกะ มีเวลาเบรก และมีตำแหน่งที่ชัดเจนนะคะ ส่วนเรื่องขั้นตอนการก่อสร้างนั้น ข้อสันนิษฐานล่าสุดที่สรุปจากงานวิจัยต่างๆ ก็คือ ในสมัยนั้นได้มีการขนหินปูนขนาดใหญ่มาจากแหล่งหินที่ทูราโดยใช้เรือล่องผ่านแม่น้ำไนล์จากนั้นหินดังกล่าวจะถูกส่งต่อมายังเขตก่อสร้างที่กีซ่าผ่านลำคลองที่ขุดขึ้นซึ่งหินที่ถูกนำมาจะถูกสกัดและขัดเงาให้เรียบร้อยก่อนจะถูกเคลื่อนย้ายขึ้นไปติดตั้งบนชั้นต่างๆของพีระมิดโดยเทคนิคที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายหินไปสู่ที่สูงก็คือคานงัดและรางเลื่อนเนื่องจากในสมัยนั้นยังไม่มีการประดิษฐ์ล้อค่ะอย่างไรก็ดีนักวิชาการในปัจจุบันก็ยังไม่สามารถอธิบายวิธีการสร้างพีระมิดได้ทั้งหมดว่าหินขนาดใหญ่หนักหลายตันมากกว่าสองล้านก้อนสามารถถูกจัดวางอย่างสมบูรณ์แบบจนแทบไม่มีรอยต่อลงบนโครงสร้างขนาดยักษ์ที่ต้องใช้การคำนวณทางคณิตศาสตร์ขั้นสูงได้อย่างไรเพราะแม้เทคโนโลยีการก่อสร้างในปัจจุบันก็ยังสร้างพีระมิดเลียนแบบได้ยากมากทำให้มีนักวิทยาศาสตร์บางคนนำไปเชื่อมโยงกับทฤษฎีเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวที่ได้มาเยือนโลกในยุคโบราณแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันในเรื่องนี้ค่ะประเด็นที่สองก็คือเรื่องรูปลักษณ์ของมหาพีระมิดโดยทั่วไปเราจะพบเห็นพีระมิดเป็นสีน้ำตาลอ่อนลักษณะเป็นหินปูนแบบด้านและมีพื้นผิวที่ขรุขระแต่จากการศึกษาพบว่าดั้งเดิมนั้นพีระมิดจะเปล่งประกายเงางามระยิบระยับโดยเฉพาะเมื่อต้องแสงแดดเนื่องจากหินปูนทุกก้อนที่นำมาก่อสร้างจะถูกขัดด้วยทรายให้มีผิวที่เรียบเนียนก่อนซึ่งในปัจจุบันยังพอหลงเหลือร่องรอยให้เห็นผิวที่ขัดจนเรียบเป็นประกายนี้ในพีระมิดข้างเคียงของฟาโรห์คาฟีค่ะประเด็นที่สามก็คือสิ่งที่อยู่ภายในตัวมหาพีระมิดนั้นคืออะไรจากการสำรวจพบว่ามีห้องและทางเดินมากมายอยู่ภายในพีระมิดแต่ทว่าในช่วงหลายพันปีที่ผ่านมามีการบุกรุกของเหล่าโจรและนักล่าสมบัติหลายครั้งจนแทบไม่หลงเหลือวัตถุใดอยู่ภายในและไม่มีแม้กระทั่งการจารึกตัวอักษรใดๆไว้มีเพียงโลงที่ทำจากหินแกรนิตที่ว่างเปล่าซึ่งคาดว่าเป็นของฟาโรห์คูฟูดังนั้นความคาดหวังที่ว่าจะพบเจอสิ่งของมากมายการตกแต่งอย่างสวยงามหรือพบมัมมี่ภายในพีระมิดนั้นจึงเป็นไปได้ยากอย่างไรก็ตามเทคโนโลยีการสแกนขั้นสูงที่นำมาใช้ล่าสุดในปี สองพันสิบเจ็ด นั้นได้แสดงให้เห็นถึงพื้นที่ลับที่ซ่อนอยู่ภายในพีระมิดที่ยังไม่มีใครเข้าถึงได้ทำให้เกิดข้อสันนิษฐานมากมายเกี่ยวกับห้องลับดังกล่าวบางก็ว่าเป็นห้องที่ซ่อนสมบัติเอาไว้แต่บางก็คิดว่าเป็นเพียงพื้นที่ที่ทำขึ้นเพื่อรองรับน้ำหนักของโครงสร้างทั้งนี้ในปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวก็ยังไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะประเด็นที่สี่คือทฤษฎีเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของพีระมิดทฤษฎีที่โด่งดังเกี่ยวกับมหาพีระมิดและสิ่งก่อสร้างโดยรอบก็คือการเชื่อมโยงรูปแบบการจัดวางเข้ากับกลุ่มดวงดาวเข็มขัดนายพรานหรือที่คนไทยเรียกว่าดาวไถโดยเปรียบเทียบแม่น้ำไนล์เป็นทางช้างเผือกซึ่งกลุ่มดาวไถนี้เป็นกลุ่มดวงดาวที่สำคัญและมองเห็นได้ชัดในฤดูหนาวประกอบไปด้วยดาวขนาดใหญ่สามดวงที่เรียกว่า Three Kings หรือสามกษัตริย์และดาวขนาดเล็กที่เรียกว่า Three Sisters จึงมีลักษณะตรงกับพีระมิดทั้งหกที่กีซ่าค่ะในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยห้าสิบสี่ มีการขุดพบเรือโบราณขนาดใหญ่ลำหนึ่ง ยาวประมาณ สี่สิบสาม เมตร ฝังอยู่ใกล้มหาพีระมิด ซึ่งคาดว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นพาหนะในการนำฟาโรห์ผู้ล่วงลับไปยังดินแดนหลังความตาย เป็นการตอกย้ำทฤษฎีที่ว่าพีระมิดนั้นมีขึ้นเพื่อเตรียมการสำหรับชีวิตหลังความตายให้กับฟาโรห์ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการค้นพบวิหารขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Valley Temple อยู่บริเวณใกล้เคียงกับมหาพีระมิดด้วย ซึ่งนักอียิปต์วิทยาเชื่อว่าเป็นวิหารที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางจิตวิญญาณ รวมถึงใช้เตรียมพระศพและบูชาเทพเจ้า แต่ก็ยังมีอีกหลายแง่มุมที่นักวิชาการก็ยังไม่เข้าใจ เนื่องจากหลายๆส่วนของวิหาร เช่น ห้องและทางเดินต่างๆ ยังไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ มหาสฟิงซ์แห่งกีซาเรื่องราวของสิ่งที่เรียกว่าสฟิงซ์นั้น มีการกล่าวถึงทั้งในตำนานกรีกโบราณและอียิปต์โบราณนะคะ โดยในตำนานกรีกนั้น สฟิงซ์จะมีศีรษะเป็นมนุษย์เพศหญิง มีร่างเป็นสิงโต และมีปีกแบบนกอินทรีมีนิสัยที่ดุร้าย และมักจะถูกมองว่าเป็นปีศาจ โดยในตำนานเล่าว่ามันจะทำการถามปริศนาผู้ที่จะผ่านทาง และหากใครตอบไม่ได้ มันก็จะสังหารและกินคนผู้นั้น แต่สำหรับในอียิปต์โบราณ ถึงแม้สฟิงซ์จะมีศีรษะเป็นคน ร่างเป็นสิงโต และมีหน้าที่เป็นผู้ดูแลหรือผู้พิทักษ์เหมือนกัน แต่ความแตกต่างก็คือในความเชื่อของอียิปต์ สฟิงซ์จะเป็นเพศชายและไม่มีปีก อีกทั้งยังได้รับการบูชาเสมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพ และมีความเชื่อมโยงกับสถาบันกษัตริย์หรือฟาโรห์โดยตรง โดยสฟิงซ์ที่มีขนาดใหญ่และมีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก ก็คือมหาสฟิงซ์ที่กีซาที่มีความยาว เจ็ดสิบสาม เมตร ความสูง ยี่สิบ เมตร และส่วนกว้างที่สุดจะอยู่ที่ สิบเก้า เมตร เฉพาะแค่อุ้งเท้าอย่างเดียวก็สูงมากกว่าคนถึง สอง เท่า และมีความยาวมากกว่ารถบัสแล้วค่ะ มหาสฟิงซ์แห่งกีซานั้นตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับมหาพีระมิด ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์และหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีการสันนิษฐานว่ามันถูกสร้างขึ้นโดยชาวอียิปต์โบราณ ช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก่อนคริสตกาล หรือประมาณ สี่พันห้าร้อย ปีมาแล้ว โดยเชื่อกันว่าส่วนหัวนั้นเป็นรูปเสมือนของพระเศียรของฟาโรห์คาฟรี ซึ่งคาดกันว่าเป็นผู้สร้างสฟิงซ์ขึ้น ทั้งนี้การก่อสร้างมหาสฟิงซ์นี้จะใช้วิธีการแกะสลักจากก้อนหินปูนขนาดใหญ่ โดยทำการขนส่งมาทางคลองที่ขุดขึ้นในช่วงที่ทำการก่อสร้าง ลักษณะเดียวกันกับการสร้างมหาพีระมิดเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าสฟิงซ์กับพีระมิดในบริเวณใกล้เคียงนั้นมีความเชื่อมโยงกัน เช่นทางเชื่อมจากสฟิงซ์ไปยังวิหาร และจากวิหารไปยังพีระมิดคาฟรี แต่อย่างไรก็ตาม หลายๆทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับมหาสฟิงซ์นั้น ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ เนื่องด้วยความเก่าแก่ของสฟิงซ์ทำให้เป็นการยากสำหรับนักวิจัยที่จะระบุได้อย่างแน่นอนว่ามันถูกสร้างโดยใคร เมื่อไหร่ สร้างเพื่ออะไร และเกี่ยวข้องกับพีระมิดในแง่มุมไหนบ้าง จึงมีการทำวิจัยกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงหลายศตวรรษที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันค่ะ ข้อมูลจากนิตยสารสมิธโซเนียนระบุว่า นักโบราณคดีที่เชี่ยวชาญเรื่องการวิจัยสฟิงซ์พบว่าสฟิงซ์ที่กีซ่านี้ผ่านการบูรณะมาแล้วประมาณ ห้า ครั้ง และระบุอีกว่าทั้งพีระมิดและสฟิงซ์ที่กีซ่าถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมืออันศักดิ์สิทธิ์ในการดึงดูดพลังงานจากดวงอาทิตย์ ซึ่งช่วยค้ำจุนให้โลกและสวรรค์มีความสงบเรียบร้อย ทั้งนี้นักโบราณคดีบางคนยังเชื่อด้วยว่า สิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นในกีซ่านี้เป็นฝีมือของอารยธรรมที่เคยเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก แต่ได้สูญหายไปในประวัติศาสตร์ เช่น แอตแลนติส เมืองที่ได้รับการกล่าวถึงในเอกสารกรีกโบราณค่ะ ทั้งนี้จริงๆแล้วไม่มีใครรู้ว่าสฟิงซ์มีชื่อเรียกเดิมว่าอะไร เพราะคำว่าสฟิงซ์เพิ่งถูกนำมาใช้หลังจากมันถูกก่อสร้างมาแล้วมากกว่า สองพัน ปี และไม่มีบันทึกเกี่ยวกับสฟิงซ์ไว้ในหลุมศพหลายร้อยแห่งที่อยู่ในกีซ่า ซึ่งสร้างความลึกลับให้กับสฟิงซ์มากยิ่งขึ้นไปอีก สำหรับความหมายในเชิงสัญลักษณ์ของสฟิงซ์นั้น นักวิชาการคาดเดาว่ามันแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์และเป็นตัวแทนของกษัตริย์ โดยอาจเกี่ยวข้องกับเทพที่เรียกว่ารูตี ที่ถูกบันทึกเอาไว้ในสมัยอียิปต์โบราณว่าเป็นเทพสิงโตคู่ ที่มีหน้าที่เฝ้าเส้นขอบฟ้าในเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้น และพระอาทิตย์ตก จึงเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจในการปกปักรักษา และทำให้เชื่อกันว่ามหาสฟิงซ์ที่กีซ่านั้น ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเฝ้าดูแลและปกป้องพีระมิดให้ปลอดภัยค่ะ อย่างที่แคทได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะ คาดกันว่าสฟิงซ์นั้นถูกสร้างโดยฟาโรห์คาฟี เนื่องจากพระองค์เป็นพระโอรสของฟาโรห์คูฟู ผู้สร้างมหาพีระมิด และพระองค์ยังได้สร้างพีระมิดของพระองค์เองไว้ในบริเวณด้านหลังของมหาสฟิงซ์อีกด้วย โดยพีระมิดของพระองค์จะมีความสูงน้อยกว่าของพระบิดาประมาณ สิบ ฟุต แต่อย่างไรก็ตาม นักโบราณคดียังคงถกเถียงกันในเรื่องนี้ถึงความเป็นไปได้ที่สฟิงซ์จะถูกสร้างโดยฟาโรห์คูฟูเอง หรือฟาโรห์พระองค์อื่นๆค่ะ ปริศนาของสฟิงซ์ ถึงแม้ตลอดหลายพันปี สฟิงซ์จะถูกกัดกร่อนจากสภาพอากาศและฝีมือของมนุษย์ อีกทั้งยังเคยถูกฝังจนเกือบมิดอยู่ใต้ผืนทราย แต่จากการสำรวจอย่างละเอียดพบว่า สฟิงซ์เคยมีจมูก เครา อีกทั้งยังเคยมีเครื่องประดับที่เป็นรูปงูบนศีรษะ และเคยถูกทาด้วยสีแดง น้ำเงิน และเหลือง นอกจากนี้ภายในสฟิงซ์ยังมีอุโมงค์ทางเดิน และเชื่อว่ามีห้องเก็บสมบัติอยู่ด้วย แต่ได้ถูกโจรลักลอบขโมยไปก่อนแล้ว อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ยังเป็นปริศนาอยู่ก็คือ ในรายงานพบว่าอุโมงค์ทางเดินดังกล่าวถูกกัดกร่อนด้วยความชื้น แต่ก็ยังไม่มีใครทราบว่าน้ำเหล่านั้นมาจากไหน เพราะสฟิงซ์อยู่กลางทะเลทราย ทั้งนี้นักภูมิอากาศวิทยาคาดว่า บริเวณดังกล่าวอาจเคยมีความอุดมสมบูรณ์มาก่อน หรือมีน้ำท่วมมาก่อนเมื่อหลายพันปีที่แล้ว ก่อนจะกลายมาเป็นทะเลทรายอย่างที่เห็นในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการขุดพบน้ำบาดาลใต้สฟิงซ์ลงไปเพียงไม่กี่เมตร ซึ่งทำให้มีความชื้นภายในที่ยังคงกัดกร่อนสฟิงซ์มาจนถึงปัจจุบัน โดยผู้เกี่ยวข้องก็ได้พยายามใช้ปั๊มผลักดันน้ำเหล่านี้ออกไปจากบริเวณใต้รูปปั้น เพื่อให้ส่งผลต่อสฟิงซ์ให้น้อยที่สุดค่ะนอกจากนี้ยังมีเรื่องลึกลับของสฟิงซ์อีกหลายเรื่องนะคะ โดยมีการขุดค้นพบวิหารที่เรียกกันว่า Sphinx Temple ซึ่งภายในพบเสาจำนวน ยี่สิบสี่ ต้น ที่แสดงถึงการเคลื่อนไหวของดวงอาทิตย์ จากตะวันออกไปตะวันตกในแต่ละวัน คล้ายกับเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในปัจจุบันนั่นเองค่ะ แต่ที่น่าอัศจรรย์กว่านั้นก็คือ ปรากฏการณ์พิเศษทางดาราศาสตร์ของสฟิงซ์ที่เกิดขึ้นในวันอีโคนอกซ์ของแต่ละปี ซึ่งเป็นวันที่เวลาของกลางวันกับกลางคืนเท่ากันพอดี โดยในปีหนึ่งจะมีสองครั้ง คือวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิในเดือนมีนาคม และวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงในเดือนกันยายน โดยในวันดังกล่าวจะพบว่าพระอาทิตย์จะตกที่บริเวณไหล่ของสฟิงซ์ ซึ่งจัดเรียงตัวตรงกับพีระมิดของฟาโรห์คาฟีที่อยู่ด้านหลังแบบพอดิบพอดี และทำให้เงาของสิ่งก่อสร้างทั้งสองรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว ส่วนในฤดูร้อนการยืนข้างสฟิงซ์นั้นจะสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกบริเวณตรงกลางระหว่างมหาพีระมิดของฟาโรห์คูฟู และพีระมิดของฟาโรห์คาฟรี ซึ่งทำให้เชื่อได้ว่าสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ได้ถูกออกแบบมาอย่างดี เพื่อให้สามารถแสดงถึงปรากฏการณ์สำคัญของดวงอาทิตย์ เวลา และความเป็นไปของธรรมชาติ ดังที่ผู้เชี่ยวชาญได้เรียกสถานที่แห่งนี้ว่าเป็นจักรกลแห่งจักรวาล ซึ่งเชื่อมโยงกับความเชื่อในสมัยนั้นที่ว่าพลังงานจากดวงอาทิตย์จะทำให้วิญญาณของเหล่าฟาโรห์ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ได้ อีกทั้งยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ถึงความตายและการเกิดใหม่อีกด้วยค่ะ อีกตำนานหนึ่งเกี่ยวกับสฟิงซ์ที่มีการบันทึกไว้ด้วยการแกะสลักลงไประหว่างอุ้งมือของสฟิงซ์นั้น ก็คือในช่วงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นช่วงที่สฟิงซ์ถูกสร้างมาแล้วประมาณ หนึ่งพัน ปีและได้ถูกทรายกลบเอาไว้บางส่วน เจ้าชายทัตโมสได้เดินทางไปล่าสัตว์ในบริเวณนั้น และได้นอนหลับพักผ่อนใต้ร่มของสฟิงซ์ จากนั้นพระองค์ได้ฝันว่ามีรูปปั้นมาบอกว่าตนชื่อโฮมาเคต ซึ่งแปลว่าเทพโฮรัสที่ปลายขอบฟ้า โดยเทพโฮรัสนี้เป็นเทพนกอินทรีซึ่งคาดว่าเป็นชื่อเดิมของมหาสฟิงซ์ ทั้งนี้ในฝันดังกล่าว รูปปั้นตัวนี้มาร้องทุกข์กับเจ้าชายว่า ร่างของตนถูกกัดกร่อนด้วยทราย และเสนอว่าหากพระองค์ช่วยเหลือตน ก็จะทำการตอบแทนด้วยบัลลังก์กษัตริย์ ถึงแม้จะพิสูจน์ไม่ได้ว่าความฝันนั้นเป็นจริงหรือไม่ แต่หลังจากนั้นเจ้าชายก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นฟาโรห์ทัตโมสที่สี่ และยุคของพระองค์ก็เป็นช่วงที่มีการบูชาสฟิงซ์กันอย่างแพร่หลาย ทั้งในรูปแบบของรูปปั้นหรือภาพเขียนต่างๆ นอกจากนี้นักโบราณคดียังเชื่อว่า รัชสมัยของพระองค์น่าจะมีการบูรณะสฟิงซ์เป็นครั้งแรกค่ะ จากการสำรวจยังพบด้วยว่ามหาสฟิงซ์แห่งนี้จริงๆแล้วยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ โดยมีการค้นพบหินที่ยังไม่แกะสลักและแกะสลักไปเพียงบางส่วนถูกทิ้งเอาไว้ อีกทั้งยังมีอาหาร เครื่องดื่ม และเครื่องมือต่างๆที่ถูกทิ้งไว้ด้วย เสมือนว่ามีการยกเลิกการทำงานทั้งหมดแบบกลางคัน ทั้งนี้จากการคำนวณจำนวนคนงาน หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน คน ซึ่งประเมินจากที่พักคนงานที่ได้ขุดพบ และเครื่องมือในการทำงานในสมัยนั้น นักวิจัยคาดว่าการก่อสร้างสฟิงซ์น่าจะใช้เวลาประมาณ สาม ปีค่ะ ในปัจจุบันการศึกษาเกี่ยวกับสฟิงซ์ยังคงดำเนินต่อไป เนื่องจากยังมีปริศนาอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้รับคำตอบ ในขณะเดียวกัน นักท่องเที่ยวก็ยังคงเดินทางมาเยี่ยมชมมหาพีระมิด และมหาสฟิงซ์แห่งกีซ่าเป็นจำนวนมากทุกปี แต่ทว่านักโบราณคดีและนักอียิปต์วิทยาต่างก็กังวลถึงการเสื่อมโทรมของสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ ซึ่งถูกรบกวนจากมลภาวะ สภาพอากาศ และฝีมือของมนุษย์เอง ถึงแม้จะมีการจำกัดจำนวนผู้เยี่ยมชมภายในพีระมิดต่อวัน และมีการดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ตามค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือจะส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้แคทก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ